เรียกได้ว่าวันนี้มารับโชคมารับโชคในงานคุณย่าโดยเฉพาะเลยวัน
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่งานย่าโมนะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วด้วยนะคะ
คืนสุดท้ายครับ
อันนี้เป็นเวทีมวยนะคะ
โอ้ วันนี้แจกโชคใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวงานในวันนี้เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
แล้วก็เราเริ่มเดินตรงนี้เลยนะคะ ไปข้างหน้าค่ะ
เรียนเชิญค่ะผ่านไปผ่านมามาแวะมาหาเราตรงนี้นะคะมาเพิ่มเพื่อนไลน์เป็นเพื่อนกับพวกเราโกสปอร์ตนะคะท่านจะเรียกได้ว่ารับโชคหลายชั้นมากๆเลยวันนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าคืนบุญคุณให้บ้านเกิด
โอ้โห
น้องอ้อมเกิดคนโคราชหรือเปล่า
คนโคราช
อยู่อำเภออะไรครับ
จักราช
อยู่จักราชเอง
โอ้ ย
โอ้ยจักราชเนี่ย
โคราชไม่ใช่เลย
อยากเป็นผัวพี่ไม้ไหมล่ะ อยู่จักราชอยากเป็นผัวพี่ไม้ไหมล่ะ เป็นตากล้องให้คนพี่ไม้ ครับวันนี้นะครับผมบอกแล้วนะครับว่ากิจกรรมดีๆส่งท้ายงานฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีโกสปอร์ตนะครับจะนำสิ่งดีๆมาให้ท่านนะครับท่านที่เป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยนะนอกเหนือจากท่านจะได้รับรางวัลในวันนี้จะได้รับโชคในวันนี้จะได้รับสิ่งดีๆในวันนี้วันข้างหน้าเมื่อท่านเข้าไปในโลกของโกสปอร์ตท่านสามารถซื้อสินค้าในราคาถูกราคาประหยัดนะครับที่โกสปอร์ตนะครับจัดแพ็กเกจให้สำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นเพื่อนของโกสปอร์ตได้ลดค่าครองชีพนะครับได้ลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนนะครับนี่คือสิ่งดีๆครับที่โกสปอร์ตจะ
กินอะไรคะ
กินน้ำ
นำ
ฮะ
หาอะไรกินก่อน
กินอะไรดีอ่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวแมมจะพาชมบรรยากาศนะคะ ภายในงานคุณย่านะคะ ก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ลานคุณย่าโมกันนะคะ วันนี้จะเป็นวันงานวันสุดท้ายนะคะ 12 วัน 12 คืน วันนี้เป็นวันที่ 3 เมษายน 2566 นะคะ ของก็ขายอยู่ ข้างๆริมถนนนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าตรงงานคุณย่าโมนะคะ เขาได้ปิดถนนหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นรถพ่วงนะคะที่เขามาจอดสำหรับขายของนะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ที่เราผ่านมาก็จะเป็นเวทีมวยนะคะ อันนี้เขาขายไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันเลยดีกว่า รถก็เริ่มติดแล้วนะคะ แต่ว่าแหม่มกับพี่นัทนะคะ ก็ได้ที่จอดรถนะคะ จอดอยู่ ตรงก่อนหน้าที่จะมาที่ลานคุณย่าโมนะคะ แต่เราก็เดินมาสักหน่อยนะคะ ไม่ไกลค่ะ วันนี้คนต้องเยอะแน่ๆเลย เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วของงานนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรกัน อุ๊ย คนเยอะเหมือนกันนะคะ อ๋อ รู้สึกว่าจะขายน้ำผลไม้ น้ำปั่น อันนี้เป็นน้ำปั่นนะคะ ราคาเริ่มต้น 40 ถึง 60 บาท อันนี้ก็จะเป็นรถขายหมี่เหลืองนะคะ อันนี้นะคะ โอ้ มีแบบว่าของกินน่ากินมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมแบบโบราณโบราณนะคะ ขนมโบราณทุกอย่าง 10 บาทนะคะ ตรงนี้เป็นชานม 20 บาท วันนี้เราพาทุกคนมาเดินดูของนะคะ ที่งานคุณย่าโมนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย น้ำผลไม้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ ด้านขวามือนะคะ เขาจะเรียกว่าสวนรักนะคะ ตรงนี้มีรูปไอศกรีม น่าจะเป็นไอศกรีมแน่ๆเลย เดี๋ยวเราอยากถ่ายรูปกับไอศกรีม จะได้หรือเปล่า โอ้ คนเยอะเหมือนกัน พี่นัทเอาอะไรเปล่า พี่นัทถ่ายรูปกับไอศกรีมให้เขาหน่อย ถ่ายกับไอศกรีมตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้เราก็พาทุกท่านนะคะ เดินชมต่อเลยนะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแล้วนะคะ หรือว่าเป็นอนุสาวรีย์คุณย่าโมนั่นเอง อันนี้เขาขายอะไรเอ่ย สเต็กคาวบอย มีสเต็กคาวบอย โอ้โห นี่นะคะ ใส่ชุดคาวบอยมาขายกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะคะ นี่พี่นัทก็เดินล่วงหน้าแล้วนะคะ พี่นัทบอกว่าหิวนะคะ อุ๊ย กะบับก็มี หรือว่าเรียกเคบับไก่สายพันธุ์ไทยนะคะ เคบับก็มี แล้วก็อะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นไอศกรีม ไอศกรีมนะคะ อุ้ย ของเยอะมากนะคะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ โอเด้ง เนื้อโคขุนย่างนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อโคขุนย่าง โมจิย่าง โอ้ เขาใช้รถสามล้อ โมจิย่างบายคาเนะ อันนี้ลานอนุสาวรีย์คุณย่าโมแล้ว
ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
รองเท้าผักตบชวา โอ้ สวยจัง ไม่เคยเห็นมาก่อน
พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยค่ะ Music on ค่ะ
แล้วก็เรามาดูกันนะคะ รู้สึกเขาจะเป็นคอนเสิร์ตนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน